สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฮือฮาพระอาทิตย์ทรงกรดเหนือเศียรพระนางพญาองค์ใหญ่ชาวบ้านไม่พลาดแห่ตีเลขเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่จังหวัดพิษณุโลกชาวบ้านต่างฮือฮาหลังเกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดขึ้นทั่วท้องฟ้านานเกือบชั่วโมงชาวพิษณุโลกจำนวนมากต่างออกมาชมและใช้โทรศัพท์มือถือเก็บภาพปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดโดยเฉพาะที่วัดราชบูรณะที่มีพระมหาเจดีย์หลวงมีพระอาทิตย์ทรงกรดบนยอดมหาเจดีย์หลวงอายุกว่า700ปีที่บริเวณหน้าป้ายพิษณุโลกซิตี้บริเวณสมเด็จพระนางพญาองค์ใหญ่แต่ละจุดสวยงามมากก่อนจะหายไปในเวลา 12:30 น.ทำให้ผู้ที่มากราบไหว้ต่างนำเลขพระนางพญาไปตีเป็นเลขเด็ดก็คือเลข812และ12ตามความเชื่อของแต่ละบุคคลขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ